เด็กหญิงตัวเล็กเพียงแปดขวบตัดสินใจไปสัมภาษณ์งานแทนแม่ที่ป่วย แต่ใครจะคิดว่าเรื่องราวของเธอจะเปลี่ยนชีวิตของเด็กคนอื่นๆ และสร้างแรงบันดาลใจให้ทั้งบริษัท มีเด็กหญิงวัยแปดขวบชื่อ น้องมิน อาศัยอยู่กับแม่ของเธอในหมู่บ้านเล็กๆ แม่ของมินทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟในร้านอาหารแห่งหนึ่ง แต่วันหนึ่งแม่ของมินเกิดป่วยกระทันหันจนไม่สามารถไปสัมภาษณ์งานตำแหน่งพนักงานประจำที่บริษัทใหญ่ใกล้เมืองได้ เห็นแม่ลำบากมินจึงตัดสินใจว่าเธอจะไปแทนแม่ด้วยตัวเองแม้จะตัวเล็กและอายุเพียงแปดขวบแต่ในใจมินเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เมื่อมินเดินเข้าไปในห้องสัมภาษณ์ประธานบริษัทซึ่งเป็นชายวัยกลางคนชื่อ คุณธนากรกำลังตรวจเอกสารอยู่เขาเงยหน้ามองเด็กหญิงตัวเล็กๆด้วยความสงสัย นี่คุณคือลูกของใคร คุณธนากรถามด้วยเสียงตกใจเล็กน้อย มินยิ้มและกล่าวอย่างมั่นใจว่าหนูมาสมัครงานแทนแม่ค่ะแม่หนูป่วยค่ะ คุณธนากรแทบไม่อยากเชื่อหูตัวเองแต่ความซื่อสัตย์และความกล้าหาญของมินทำให้เขาเริ่มสนใจ เขาจึงถามต่อแล้วหนูคิดว่าตัวเองสามารถทำงานนี้ได้หรือเปล่า มินพยักหน้าอย่างมั่นใจหนูพร้อมเรียนรู้ค่ะและหนูอยากช่วยแม่ค่ะ ประธานบริษัทถอนหายใจและยิ้มเบาๆก่อนจะเรียกทีม เอช อาร์ เข้ามาและเริ่มถามคำถามเกี่ยวกับทักษะและความสามารถของมินแม้ว่าจะเป็นเด็กแต่ตอบทุกคำถามด้วยความจริงใจและไหวพริบที่น่าประทับใจ แม้จะเป็นเด็กแต่มินตอบทุกคำถามด้วยความจริงใจและไหวพริบที่น่าประทับใจทุกคำตอบของเธอเต็มไปด้วยความรอบคอบและความเข้าใจในงานซึ่งทำให้ทีม เอช อาร์ ต้องพยักหน้าอย่างทึ่ง คุณธนากรซึ่งนั่งอยู่ตรงหัวโต๊ะเริ่มรู้สึกประทับใจกับความกล้าหาญและความรับผิดชอบของเด็กหญิงตัวน้อยเขาไม่เคยคิดว่าจะมีใครสักคนอายุเพียงแปดขวบแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและความตั้งใจที่จะช่วยครอบครัวได้ขนาดนี้ หลังจากการสัมภาษณ์สิ้นสุดลงคุณธนากรเรียกมินเข้าไปใกล้ๆและถามด้วยน้ำเสียงจริงจังแต่ใจดีว่า หนูมินความตั้งใจของหนูน่าชื่นชมมากแต่หนูรู้ไหมว่างานนี้ต้องใช้ทักษะและความรับผิดชอบสูงมากๆมินพยักหน้าอย่างมั่นใจหนูจะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะและถ้าหนูทำไม่ได้หนูก็พร้อมเรียนรู้ค่ะ คุณธนากรถอนหายใจยาวเขาไม่ได้คาดคิดว่าความจริงใจและความกล้าของเด็กหญิงตัวเล็กๆจะทำให้หัวใจของเขาอ่อนละมุนเช่นนี้ ทันใดนั้นคุณธนากรจึงเรียกให้ผู้จัดการคนหนึ่งนำเอกสารสำคัญออกมาและเมื่อมองไปที่เอกสารนั้นเขาก็แทบอ้าปากค้างเพราะในเอกสารมีข้อมูลเกี่ยวกับโครงการพิเศษสำหรับเด็กที่มีความสามารถพิเศษซึ่งบริษัทกำลังมองหาผู้เข้าร่วมพอดีและชื่อของมินก็เข้าข่ายทุกข้อ คุณธนากรมองมินด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความประหลาดใจและทึ่งในเวลาเดียวกัน มินหนูรู้หรือเปล่าว่าเอกสารนี้พูดถึงอะไรเขาถามอย่างใจจดใจจ่อ มินส่ายหัวเล็กๆหนูไม่รู้ค่ะหนูแค่คิดว่าจะช่วยแม่ให้ดีที่สุด คุณธนากรยิ้มบางๆก่อนจะอธิบายให้มินฟังเกี่ยวกับโครงการพิเศษที่บริษัทกำลังเปิดรับเด็กที่มีความสามารถพิเศษเพื่อเข้ามาฝึกฝนและเรียนรู้ทักษะต่างๆที่จะเป็นประโยชน์ต่ออนาคต โครงการนี้ปกติเราจะรับเด็กที่มีอายุสิบสองปีขึ้นไปแต่จากความมุ่งมั่นและไหวพริบของหนูผมคิดว่าเราไม่ควรปล่อยโอกาสนี้ไป มินตาโตด้วยความตื่นเต้นหนูหนูสามารถเข้าร่วมได้จริงๆเหรอคะ คุณธนากรพยักหน้า ใช่และไม่ใช่แค่โอกาสนี้เท่านั้นผมยังอยากให้หนูมาเป็นตัวอย่างให้เด็กคนอื่นๆว่าความกล้าหาญและความตั้งใจสามารถสร้างความแตกต่างได้ ทันใดนั้นมินรู้สึกถึงความอบอุ่นใจและความภูมิใจที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เธอคิดถึงแม่ของเธอและตระหนักว่าความพยายามเล็กๆของเธอในวันนี้อาจเปลี่ยนชีวิตของเธอและแม่ไปตลอดกาล คุณธนากรจึงเชิญมินกลับบ้านพร้อมกับเอกสารอนุมัติและของขวัญเล็กๆเพื่อเป็นกำลังใจ มินกลับไปบ้านด้วยรอยยิ้มกว้างแม่ของเธอแทบไม่เชื่อสายตาเมื่อเห็นลูกสาวตัวน้อยเดินเข้ามาพร้อมเอกสารและรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความสุข มินหนูทำได้ยังไงเนี่ย แม่ถามด้วยความตกใจปนภูมิใจ มินยิ้มและกอดแม่หนูแค่ทำให้ดีที่สุดค่ะแม่ไม่ต้องกังวลนะหนูจะช่วยเราไปด้วยกัน และนี่คือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ของมินเด็กหญิงตัวน้อยผู้กล้าหาญซึ่งไม่ได้เพียงช่วยแม่ของเธอแต่ยังสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคนรอบตัว เช้าวันต่อมามินเดินทางไปยังบริษัทพร้อมกับคุณธนากรและทีมโครงการพิเศษเด็กหญิงตัวเล็กๆรู้สึกตื่นเต้นและประหม่าในเวลาเดียวกันเพราะนี่คือโลกใหม่ที่เธอไม่เคยสัมผัส เมื่อเข้ามาในห้องฝึกอบรมมินเห็นเด็กคนอื่นๆหลายคนอายุ สิบสอง สิบห้า ปีแล้วทุกคนมีทักษะและความสามารถที่น่าประทับใจแต่ความคิดของมินไม่ได้สั่นคลอนเธอยิ้มและกล่าวกับตัวเองในใจว่า หนูทำได้หนูต้องทำให้ได้ ผู้ฝึกสอนเริ่มแนะนำหลักสูตรฝึกทั้งด้านการคิดวิเคราะห์การสื่อสารการทำงานเป็นทีมและงานสร้างสรรค์มินตั้งใจฟังทุกคำสอนและจดจำทุกอย่างแม้บางครั้งงานจะยากเกินกว่าที่เด็กอายุแปดปีจะทำได้แต่เธอก็ไม่ยอมแพ้ วันหนึ่งในระหว่างการทำโปรเจกต์กลุ่มมินถูกมอบหมายให้เป็นหัวหน้ากลุ่มซึ่งเด็กคนอื่นๆแอบสงสัยว่าจะทำได้จริงไหม มินยิ้มและกล่าวด้วยความมั่นใจหนูสัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุดและจะช่วยทุกคนในกลุ่มค่ะ ในขณะที่ทำงานมินใช้ความคิดสร้างสรรค์และความอดทนเธอแบ่งหน้าที่อย่างเป็นระเบียบแนะนำเพื่อนร่วมกลุ่มและไม่กลัวที่จะถามคำถามเมื่อไม่เข้าใจทำให้เด็กคนอื่นๆเริ่มเชื่อมั่นและทำงานร่วมกับเธออย่างเต็มที่ เมื่อโครงการผ่านไปเพียงไม่กี่สัปดาห์เด็กหญิงตัวเล็กๆคนนี้ก็สร้างผลงานที่น่าทึ่งและได้รับรางวัลเด็กผู้มีความสามารถพิเศษยอดเยี่ยมซึ่งเป็นครั้งแรกที่เด็กอายุเพียงแปดปีสามารถทำได้ คุณธนากรยืนมองมินด้วยสายตาภูมิใจและน้ำตาแห่งความประทับใจ หนูมินหนูทำให้ทุกคนเห็นแล้วว่าความตั้งใจและความกล้าหาญไม่มีอายุมาเป็นอุปสรรคเขากล่าว มินยิ้มและตอบด้วยความซื่อสัตย์หนูทำเพราะอยากช่วยแม่ค้าและอยากทำให้ตัวเองภูมิใจด้วย วันหนึ่งหลังจากจบการฝึกอบรมคุณธนากรเรียกมินเข้าไปพบในห้องทำงานของเขาเขามีเอกสารบางอย่างวางอยู่บนโต๊ะและสายตาของเขาก็ดูจริงจังกว่าทุกครั้ง มินวันนี้พี่อยากเล่าเรื่องความจริงบางอย่างให้หนูฟังเขาพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนแต่เต็มไปด้วยความลึกลับ มินมองคุณธนากรด้วยความสงสัยเรื่องอะไรคะ คุณธนากรหยิบเอกสารขึ้นมาและวางตรงหน้าเธอหนูรู้ไหมว่าโครงการนี้เริ่มขึ้นได้เพราะบริษัทของเราเคยค้นพบเด็กคนหนึ่งที่มีความสามารถพิเศษเหมือนกับหนูมาก่อน แต่เด็กคนนั้นไม่สามารถเข้าร่วมโครงการได้เพราะอายุไม่ถึง มินตาโตด้วยความประหลาดใจจริงเหรอคะ คุณธนากรพยักหน้าใช่และไม่ใช่แค่นั้นเด็กคนนั้นก็คือแม่ของหนูเองเมื่อหลายปีก่อนแม่ของหนูเคยสมัครเข้าร่วมโครงการนี้แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างทำให้ไม่ได้รับเลือก มินแทบไม่เชื่อหูตัวเองแม่ของหนูเคยเข้าร่วมโครงการนี้ด้วยเหรอคะ คุณธนากรยิ้มบางๆใช่หนูทำให้พี่เห็นแล้วว่าความกล้าหาญและความมุ่งมั่นนั้นเป็นเรื่องติดตัวมาจากครอบครัวของหนูแม่ของหนูเคยมีความสามารถเหล่านี้และหนูได้พิสูจน์ให้เห็นว่าแม้จะตัวเล็กก็สามารถทำได้เหมือนกัน มินรู้สึกถึงความภูมิใจและความผูกพันลึกๆกับแม่ของเธอน้ำตาแห่งความตื้นตันไหลออกมา หนูหนูเข้าใจแล้วค่ะหนูต้องทำให้ดีที่สุดเพื่อแม่และเพื่ออนาคตของตัวเอง คุณธนากรพยักหน้าพี่เชื่อว่าหนูทำได้และหนูจะเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กคนอื่นๆเหมือนที่แม่ของหนูเคยตั้งใจไว้ ในตอนนั้นมินรู้สึกถึงพลังบางอย่างในตัวเองพลังของความรักความมุ่งมั่นและความกล้าหาญที่ถูกส่งต่อจากแม่สู่ลูก และนี่คือจุดเปลี่ยนของชีวิตมินเด็กหญิงตัวเล็กๆที่ไม่เพียงช่วยแม่ของเธอแต่ยังเปิดประตูสู่อนาคตที่เต็มไปด้วยความหวังและโอกาสที่ไม่เคยคิดว่าจะเป็นไปได้ หลังจากที่มินรู้ความจริงเกี่ยวกับอดีตของแม่เธอรีบกลับบ้านด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความภูมิใจแม่ของเธอกำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้ตัวโปรดด้วยสีหน้ากังวล แม่หนูมีเรื่องจะเล่าให้แม่ฟังค่ะมินพูดด้วยเสียงตื่นเต้น แม่ของมินมองลูกสาวด้วยความสงสัยเรื่องอะไรจะมิน มินยื่นเอกสารและเล่าเรื่องทั้งหมดให้แม่ฟังตั้งแต่โครงการพิเศษการฝึกอบรมความสามารถของตัวเองจนถึงความจริงเกี่ยวกับอดีตของแม่ แม่ของมินน้ำตาไหลออกมาอย่างไม่อายใครเธอกอดมินแน่นๆมินหนูเก่งมากเลยนะหนูทำให้แม่ภูมิใจสุดๆเลย มินยิ้มแล้วพูดด้วยความซื่อสัตย์หนูแค่ทำเพื่อแม่ค่ะและอยากให้แม่เห็นว่าแม่ได้ปลูกฝังความกล้าหาญและความมุ่งมั่นให้หนูมา ข่าวเรื่องมินและความสามารถของเธอเริ่มแพร่ไปในหมู่บ้านและบริษัทเด็กหญิงตัวน้อยกลายเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กคนอื่นๆและคนในชุมชนเห็นว่าแม้จะอายุยังน้อยแต่ความตั้งใจและความพยายามสามารถสร้างความแตกต่างได้ ในโครงการพิเศษมินยังคงเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องเธอช่วยเพื่อนๆแนะนำและแบ่งปันความรู้แม้บางครั้งงานจะยากแต่เธอก็ไม่เคยท้อถอย และทุกครั้งที่เหนื่อยหรือรู้สึกท้อมินจะนึกถึงคำพูดของแม่ หนูมินอย่าลืมว่าความพยายามและความรักจะทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ มินจึงยิ้มอย่างมั่นใจเธอรู้แล้วว่าความกล้าหาญความมุ่งมั่นและความรักที่เธอมีจะพาเธอผ่านทุกอุปสรรคและสร้างอนาคตที่สดใสสำหรับตัวเองและแม่ เวลาผ่านไปหลายเดือนมินเติบโตทั้งด้านความรู้และความมั่นใจเธอสามารถทำงานในโครงการพิเศษได้อย่างยอดเยี่ยมและได้รับความชื่นชมจากเพื่อนร่วมงานและผู้ใหญ่ทุกคน วันหนึ่งคุณธนากรจัดงานเลี้ยงเล็กๆเพื่อมอบรางวัลให้เด็กผู้เข้าร่วมโครงการที่มีความโดดเด่นมินได้รับรางวัลแรงบันดาลใจแห่งปีซึ่งเป็นครั้งแรกที่เด็กอายุเพียงแปดปีได้รับรางวัลนี้ เมื่อมินขึ้นรับรางวัลทุกสายตาจับจ้องเธอด้วยความตื่นเต้นและชื่นชมเธอก้าวขึ้นเวทีด้วยรอยยิ้มและพูดด้วยเสียงชัดเจนแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น หนูอยากขอบคุณแม่ของหนูค่ะที่สอนให้หนูกล้าหาญและมุ่งมั่นหนูอยากให้ทุกคนรู้ว่าไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่หากเรามุ่งมั่นและมีความรักเราสามารถทำสิ่งที่คิดว่าเป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ค่ะ คำพูดของมินทำให้ทุกคนในห้องปรบมือด้วยความชื่นชมและตื้นตัน แม่ของมินยืนอยู่แถวหน้าน้ำตาไหลด้วยความภูมิใจ หลังจากงานเลี้ยงจบมินกลับบ้านพร้อมรางวัลและหัวใจที่เต็มไปด้วยความสุขแม่ของเธอกอดลูกสาวแน่นๆมินหนูเก่งมากหนูทำให้แม่ภูมิใจที่สุดในโลกเลย มินยิ้มแล้วตอบอย่างอบอุ่นหนูทำได้เพราะแม่ค่ะแม่คือแรงบันดาลใจของหนู ตั้งแต่นั้นมามินไม่เพียงเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆและผู้ใหญ่ในโครงการแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญความมุ่งมั่นและความรักที่ไม่มีอายุมาเป็นอุปสรรค เรื่องราวของเด็กหญิงตัวเล็กๆคนนี้สอนให้ทุกคนรู้ว่าแม้จะตัวเล็กอายุเพียงแปดปีหรือมีอุปสรรคมากมายแต่ถ้าเรามีความตั้งใจความกล้าหาญและความรักเราสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงให้โลกและชีวิตของตัวเองได้ และนี่คือบทสรุปของเรื่องราวของมินเด็กหญิงผู้กล้าหาญที่พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าความรักและความมุ่งมั่นสามารถเปลี่ยนทุกสิ่งได้ หลังจากมินได้รับรางวัลแม่ของเธอเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวลูกสาวอย่างชัดเจนมินไม่ได้เพียงเก่งในโครงการพิเศษแต่เธอยังเป็นที่พึ่งพาและแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆในชุมชน เด็กๆคนอื่นๆเริ่มมองมินเป็นตัวอย่างพวกเขาเห็นว่าความพยายามและความมุ่งมั่นสามารถเอาชนะอุปสรรคได้แม้จะตัวเล็กเพียงใด มินเริ่มจัดกิจกรรมเล็กๆกับเพื่อนๆเช่นการเรียนรู้การอ่านและการแก้ปัญหาง่ายๆเพื่อช่วยให้เด็กคนอื่นๆพัฒนาตัวเองเหมือนเธอ วันหนึ่งคุณธนากรมาเยี่ยมมินที่บ้านเขานำของขวัญเล็กๆมอบให้มินพร้อมกับรอยยิ้มอ่อนโยน มินพี่ภูมิใจในตัวหนูมากหนูไม่ได้แค่ช่วยตัวเองและแม่แต่ยังสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กหลายคนอีกด้วย มินยิ้มอย่างเขินๆหนูแค่ทำตามหัวใจค่ะพี่ธนากรหนูอยากให้ทุกคนเห็นว่าทุกคนทำได้ค่ะ คุณธนากรพยักหน้าอย่างเห็นด้วยและพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น หนูมินพี่เชื่อว่าหนูจะเติบโตเป็นคนที่เก่งและมีจิตใจงดงามในอนาคต แม่ของมินมองลูกสาวด้วยความรักและตื้นตันมินหนูทำให้แม่ภูมิใจที่สุดในโลกแล้วนะ มินกอดแม่แน่นๆและกระซิบเบาๆหนูทำเพื่อแม่ค่ะและหนูสัญญาว่าจะไม่ทำให้แม่ผิดหวัง ตั้งแต่นั้นมามินกลายเป็นแรงบันดาลใจในชุมชนทั้งเด็กและผู้ใหญ่ต่างพูดถึงความกล้าหาญและความมุ่งมั่นของเธอเรื่องราวของเด็กหญิงวัยแปดปีคนนี้ถูกเล่าขานเป็นตัวอย่างว่าความรักความตั้งใจและความกล้าหาญสามารถเปลี่ยนชีวิตทั้งของตัวเองและคนรอบข้างได้ หลายเดือนต่อมาหลังจากผ่านการฝึกอบรมและเข้าร่วมโครงการพิเศษมินได้รับโอกาสครั้งใหญ่จากบริษัทคุณธนากรเสนอให้มินทำงานในโครงการใหม่ที่เน้นพัฒนาศักยภาพเด็กๆทั่วประเทศ แม่ของมินตื่นเต้นและภูมิใจมากเธอกอดลูกสาวอย่างแน่นมินหนูเก่งมากหนูทำให้แม่ภูมิใจที่สุดในชีวิตเลย มินยิ้มและพูดด้วยเสียงอบอุ่นหนูทำได้เพราะแม่ค่ะแม่คือแรงบันดาลใจของหนูหนูสัญญาว่าจะตั้งใจทำให้ดีที่สุด ในวันแรกของโครงการมินได้พบเด็กๆหลายคนที่มีความฝันและความมุ่งมั่นเหมือนเธอเด็กๆมองมินด้วยสายตาเต็มไปด้วยความหวังและแรงบันดาลใจ มินเริ่มสอนและแบ่งปันประสบการณ์ของเธออย่างเต็มใจเธอพูดกับเด็กๆด้วยรอยยิ้มและความจริงใจ หนูอยากให้ทุกคนรู้ว่าแม้เราอายุยังน้อยหรือมีอุปสรรคมากมายแต่ถ้าเรามีความมุ่งมั่นความรักและความกล้าหาญเราสามารถทำทุกสิ่งให้เป็นไปได้ค่ะ ทุกคนฟังคำพูดของมินด้วยความประทับใจและเริ่มเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น ในที่สุดเรื่องราวของเด็กหญิงวัย แปด ปีคนนี้ไม่ได้จบเพียงแค่การช่วยแม่หรือได้รับรางวัล แต่เธอกลายเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กหลายคนได้เรียนรู้ว่าความตั้งใจและความกล้าหาญสามารถเปลี่ยนชีวิตทั้งของตัวเองและคนรอบข้างได้จริงๆ และมีนเด็กหญิงตัวเล็กๆที่กล้าหาญยังคงเดินหน้าต่อไปด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความรักความหวังและความฝันที่ไม่สิ้นสุด จบเรื่องราวของมินแต่แรงบันดาลใจของเธอจะอยู่ในใจทุกคนตลอดไป วันแรกของโครงการมินตื่นเต้นมาก เธอได้พบกับเด็กๆหลายคนที่มีความฝันแต่ยังไม่มั่นใจในตัวเองบางคนกลัวความผิดพลาดบางคนคิดว่าตัวเองยังเล็กเกินไป มินเดินไปหาเด็กๆด้วยรอยยิ้มสดใสและพูดด้วยน้ำเสียงจริงใจ หนูเข้าใจความรู้สึกของทุกคนค่ะหนูก็เคยกลัวและคิดว่าตัวเองเล็กเกินไปแต่หนูเรียนรู้ว่าความตั้งใจและความกล้าหาญทำให้เราผ่านทุกอย่างได้ค่ะ เด็กๆเริ่มฟังและสนใจในทันทีพวกเขาเริ่มตั้งใจทำกิจกรรมและเรียนรู้จากมินอย่างเต็มที่ ไม่เพียงแค่เด็กๆที่ได้รับแรงบันดาลใจพนักงานและผู้ฝึกสอนในโครงการยังรู้สึกทึ่งกับความมุ่งมั่นของมินพวกเขาเห็นว่าความคิดสร้างสรรค์และความกล้าหาญไม่จำเป็นต้องมีอายุหรือประสบการณ์มากมาย วันหนึ่งในระหว่างกิจกรรมมินช่วยเพื่อนคนหนึ่งที่ล้มเหลวในการทำโปรเจกต์เธอพูดอย่างอบอุ่น ไม่เป็นไรค่ะทุกคนสามารถเรียนรู้จากความผิดพลาดได้หนูเคยทำผิดหลายครั้งแต่หนูก็เรียนรู้และไม่ยอมแพ้ เด็กคนนั้นยิ้มและเริ่มกล้าที่จะลองใหม่อีกครั้งมินรู้สึกถึงความสุขที่มาจากการช่วยคนอื่นและตระหนักว่าการแบ่งปันความรู้และกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญ แม่ของมินซึ่งมาคอยดูความก้าวหน้าของลูกอยู่ใกล้ๆน้ำตาแห่งความภูมิใจไหลออกมาอีกครั้ง มินหนูเก่งมากหนูไม่ได้ช่วยแค่ตัวเองหรือแม่แต่ยังสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กหลายคนด้วย มินกอดแม่แน่นๆและกระซิบเบาๆหนูทำได้เพราะแม่ค่ะแม่คือแรงบันดาลใจของหนูและหนูอยากให้ทุกคนรู้ว่าทุกคนทำได้เช่นกัน เรื่องราวของมินกลายเป็นข่าวในชุมชนและบริษัทเด็กหญิงวัย แปด ปีตัวเล็กๆแต่หัวใจยิ่งใหญ่กลายเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญความมุ่งมั่นและแรงบันดาลใจที่ไม่มีอายุมาเป็นอุปสรรค และมินเด็กหญิงตัวเล็กๆผู้กล้าหาญยังคงเดินหน้าต่อไปพัฒนาตัวเองช่วยเหลือคนอื่นและพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าความรักความมุ่งมั่นและความกล้าหาญสามารถเปลี่ยนชีวิตได้จริงๆหลายเดือนผ่านไปมินเติบโตทั้งด้านความรู้และความมั่นใจเธอไม่เพียงเก่งในโครงการพิเศษแต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กๆทุกคนในชุมชนเริ่มมีความมั่นใจและกล้าแสดงความสามารถของตัวเอง วันหนึ่งบริษัทจัดงานประกาศเกียรติคุณเด็กผู้มีความสามารถยอดเยี่ยมมินได้รับเชิญขึ้นเวทีเพื่อรับรางวัลแรงบันดาลใจแห่งปีซึ่งเธอเป็นเด็กอายุเพียงแปดปีคนแรกที่ได้รับรางวัลนี้ เมื่อมินขึ้นเวทีเธอยืนด้วยรอยยิ้มสดใสและพูดด้วยน้ำเสียงมั่นคง หนูอยากบอกทุกคนค่ะว่าแม้เราจะตัวเล็กหรือมีอุปสรรคมากมายแต่ถ้าเรามีความตั้งใจความกล้าหาญและความรักเราก็สามารถทำทุกอย่างให้เป็นไปได้ค่ะ คำพูดของมินทำให้ผู้คนทุกคนในห้องปรบมือด้วยความชื่นชมแม่ของมินน้ำตาไหลด้วยความภูมิใจเธอกอดลูกสาวแน่นๆมินหนูเก่งมากหนูทำให้แม่ภูมิใจที่สุดในโลก มินกอดแม่กลับด้วยรอยยิ้มและตอบอย่างอบอุ่น หนูทำได้เพราะแม่ค่ะแม่คือแรงบันดาลใจของหนูและหนูสัญญาว่าจะตั้งใจทำให้ดีที่สุด ตั้งแต่นั้นมาเรื่องราวของมินไม่ได้จบเพียงแค่การช่วยแม่หรือได้รับรางวัลแต่เธอกลายเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กหลายคนได้เรียนรู้ว่าความตั้งใจความกล้าหาญและความรักสามารถเปลี่ยนชีวิตทั้งของตัวเองและคนรอบข้างได้จริงๆมินเดินหน้าต่อไปด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความรักความหวังและความฝันที่ไม่สิ้นสุดเธอช่วยเหลือเด็กๆคนอื่นแบ่งปันความรู้และพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าแม้จะตัวเล็กแต่ก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ และนี่คือเรื่องราวของเด็กหญิงวัย แปด ปีผู้กล้าหาญผู้พิสูจน์ว่าแรงบันดาลใจความมุ่งมั่นและความรักสามารถเปลี่ยนชีวิตได้ตลอดไป หลังจากที่มินได้รับรางวัลแม่ของเธอเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวลูกสาวอย่างชัดเจนมินไม่ได้เพียงเก่งในโครงการพิเศษแต่เธอยังเป็นที่พึ่งพาและแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆในชุมชนเด็กๆหลายคนเริ่มมองมินเป็นตัวอย่างพวกเขาเห็นว่าความพยายามและความมุ่งมั่นสามารถเอาชนะอุปสรรคได้แม้จะตัวเล็กเพียงใด มินเริ่มจัดกิจกรรมเล็กๆกับเพื่อนๆเช่นการเรียนรู้การอ่านการคิดแก้ปัญหาและการทำงานเป็นทีมเพื่อช่วยให้เด็กคนอื่นๆพัฒนาตัวเองเหมือนเธอ วันหนึ่งในขณะที่มินกำลังช่วยเพื่อนแก้ปัญหาการทำโปรเจกต์เด็กคนหนึ่งหันมาพูดด้วยตาเป็นประกาย มินหนูทำได้นี่เนี่ย มินยิ้มแล้วตอบอย่างจริงใจ หนูแค่เชื่อว่าทุกคนทำได้ค่ะและทุกคนสามารถเก่งได้ถ้าไม่ยอมแพ้ ผู้ปกครองและผู้ใหญ่ในชุมชนเริ่มพูดถึงมินเป็นตัวอย่างเด็กหญิงตัวเล็กๆแต่หัวใจยิ่งใหญ่กลายเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญความมุ่งมั่นและแรงบันดาลใจ แม่ของมินยังคงอยู่ข้างๆลูกสาวด้วยความรักและภูมิใจเธอกอดมินแน่นๆและกระซิบเบาๆหนูมินแม่รักหนูนะและแม่ภูมิใจในตัวหนูที่สุด มินตอบด้วยรอยยิ้มและน้ำตาแห่งความสุข หนูรักแม่ค่ะแม่คือแรงบันดาลใจของหนูและหนูสัญญาว่าจะทำให้แม่ภูมิใจตลอดไป ตั้งแต่นั้นมาชีวิตของมินไม่ได้เป็นเพียงเรื่องราวของเด็กผู้กล้าหาญแต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้ชุมชนและเด็กคนอื่นๆเชื่อในตัวเองมินพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าความรักความตั้งใจและความกล้าหาญสามารถเปลี่ยนชีวิตและสร้างแรงบันดาลใจให้คนรอบตัวได้จริงๆวันหนึ่งบริษัทจัดงานใหญ่เพื่อเฉลิมฉลองความสำเร็จของเด็กผู้เข้าร่วมโครงการมินได้รับเชิญขึ้นเวทีอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่แค่เพื่อรับรางวัลแต่เพื่อเล่าประสบการณ์และแบ่งปันแรงบันดาลใจให้เด็กๆและผู้ใหญ่ทุกคน มินก้าวขึ้นเวทีด้วยรอยยิ้มสดใสน้ำตาแห่งความตื้นตันไหลออกมาเล็กน้อยแต่เสียงของเธอมั่นคงและเต็มไปด้วยความจริงใจ หนูอยากบอกทุกคนค่ะว่าแม้เราจะตัวเล็กอายุยังน้อยหรือเจออุปสรรคมากมายแต่ถ้าเรามีความตั้งใจความกล้าหาญและความรักเราก็สามารถทำทุกสิ่งให้เป็นไปได้ค่ะ ผู้คนปรบมืออย่างกึกก้องเด็กๆหลายคนมองมินด้วยตาเป็นประกายและเริ่มเชื่อมั่นในตัวเอง แม่ของมินยืนอยู่แถวหน้าน้ำตาไหลด้วยความภูมิใจเธอกอดลูกสาวแน่นๆและกระซิบเบาๆมินหนูทำให้แม่ภูมิใจที่สุดในชีวิตแล้วนะ มินตอบกลับด้วยรอยยิ้มและน้ำเสียงอบอุ่น หนูทำได้เพราะแม่ค่ะแม่คือแรงบันดาลใจของหนูและหนูสัญญาว่าจะตั้งใจทำให้ดีที่สุด ตั้งแต่นั้นมาเรื่องราวของมินไม่ได้เป็นเพียงเรื่องราวของเด็กผู้กล้าหาญแต่กลายเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กหลายคนในชุมชนและทั่วประเทศเห็นว่าความตั้งใจความกล้าหาญและความรักสามารถเปลี่ยนชีวิตทั้งของตัวเองและคนรอบข้างได้จริงๆมินเดินหน้าต่อไปด้วยหัวใจเต็มไปด้วยความหวังความรักและความฝันเธอช่วยเหลือเด็กๆคนอื่นแบ่งปันความรู้และพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าแม้ตัวเล็กแต่สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ และนี่คือเรื่องราวของเด็กหญิงวัย แปด ปีผู้กล้าหาญผู้พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าแรงบันดาลใจความมุ่งมั่นและความรักสามารถเปลี่ยนชีวิตได้ตลอดไป หลังจากที่มินได้รับรางวัล แรงบันดาลใจแห่งปี ชีวิตของเธอก็เริ่มเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน ไม่เพียงแต่เธอได้เรียนรู้ทักษะและความรู้ใหม่ๆจากโครงการพิเศษ แต่เธอยังเริ่มเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กๆและผู้ใหญ่ในชุมชนเห็นว่าความกล้าหาญความมุ่งมั่นและความรักสามารถเปลี่ยนชีวิตได้จริงๆมินตื่นขึ้นแต่เช้าในทุกวันเธอเตรียมตัวไปยังสถานที่ฝึกอบรมด้วยหัวใจเต็มไปด้วยความตั้งใจทุกก้าวของเธอเต็มไปด้วยพลังและความมั่นใจเด็กหญิงตัวเล็กๆแต่หัวใจยิ่งใหญ่เดินทางพร้อมกับแม่ที่คอยสนับสนุนและให้กำลังใจเสมอ ในช่วงแรกเด็กคนอื่นๆในโครงการต่างสงสัยในความสามารถของมินบางคนคิดว่าเด็กอายุเพียง แปด ปีไม่สามารถทำงานหรือแก้ปัญหาที่ซับซ้อนได้แต่ความมุ่งมั่นและความตั้งใจของมินทำให้ทุกคนต้องประหลาดใจเด็กหญิงตัวน้อยไม่เพียงทำงานของตัวเองได้ดีแต่ยังช่วยเพื่อนๆแนะนำและแบ่งปันความรู้ให้ทุกคนเรียนรู้ไปพร้อมกัน วันหนึ่งระหว่างการทำโปรเจกต์กลุ่มมินสังเกตว่าเพื่อนร่วมทีมคนหนึ่งกำลังท้อใจและคิดจะยอมแพ้เธอเข้าไปใกล้และพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนแต่เต็มไปด้วยความมั่นใจ ไม่เป็นไรค่ะทุกคนสามารถเรียนรู้จากความผิดพลาดได้หนูเองก็เคยล้มเหลวหลายครั้งแต่หนูไม่เคยยอมแพ้หนูเชื่อว่าถ้าเราพยายามเราทุกคนทำได้ค่ะ เพื่อนคนนั้นมองมินด้วยตาเป็นประกายก่อนจะลุกขึ้นใหม่และเริ่มทำงานต่ออย่างเต็มที่คำพูดง่ายๆของมินสร้างความเปลี่ยนแปลงทันทีและเด็กหลายคนเริ่มเห็นว่าแม้ตัวเล็กก็สามารถเป็นผู้นำและสร้างแรงบันดาลใจได้ แม่ของมินซึ่งคอยสังเกตอยู่ใกล้ๆน้ำตาแห่งความภูมิใจไหลออกมาอีกครั้งเธอกอดลูกสาวแน่นๆและกระซิบเบาๆมินหนูเก่งมากหนูไม่ได้ช่วยแค่ตัวเองแต่ยังช่วยให้เพื่อนๆและเด็กหลายคนกล้าเชื่อมั่นในตัวเองด้วย มินตอบกลับด้วยรอยยิ้มและน้ำเสียงอบอุ่น หนูทำได้เพราะแม่ค่ะแม่คือแรงบันดาลใจของหนูหนูอยากให้ทุกคนรู้ว่าแม้ตัวเล็กก็สามารถทำสิ่งยิ่งใหญ่ได้ ข่าวเรื่องความสำเร็จของมินเริ่มแพร่หลายไปในชุมชนและทั่วประเทศผู้คนพูดถึงเด็กหญิงวัย แปด ปีที่กล้าหาญผู้พิสูจน์ว่าแรงบันดาลใจความมุ่งมั่นและความรักสามารถเปลี่ยนชีวิตได้จริงๆหลายครอบครัวเริ่มส่งเด็กๆมาฝึกฝนและเรียนรู้จากมินเด็กหลายคนที่เคยกลัวหรือไม่มั่นใจเริ่มเชื่อมั่นในตัวเองและตั้งเป้าหมายใหม่ ในวันหนึ่งคุณธนากรเรียกมินเข้าไปพบเขามองเด็กหญิงตัวน้อยด้วยสายตาภูมิใจและน้ำตาแห่งความประทับใจ มินพี่ภูมิใจในตัวหนูมากหนูไม่ได้แค่ช่วยแม่หรือทำงานได้ดีแต่หนูได้สร้างแรงบันดาลใจให้เด็กหลายคนได้เรียนรู้ว่าความกล้าหาญและความตั้งใจสามารถเปลี่ยนชีวิตได้จริงๆมินยิ้มอย่างเขินๆและพูดด้วยความจริงใจ หนูทำเพราะอยากช่วยแม่ค่ะและอยากให้ทุกคนรู้ว่าทุกคนสามารถทำได้เช่นกันค่ะ หลังจากนั้นมินและแม่เริ่มวางแผนอนาคตร่วมกันพวกเธอสร้างกิจกรรมเล็กๆเพื่อฝึกฝนและแบ่งปันความรู้ให้เด็กๆในชุมชนอย่างต่อเนื่องมินยังคงเรียนรู้ทักษะใหม่ๆในโครงการพิเศษพร้อมกับช่วยเพื่อนๆและสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคนที่พบเจอ เรื่องราวของมินไม่เพียงเป็นเรื่องราวของเด็กผู้กล้าหาญแต่กลายเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนเห็นว่าแม้จะตัวเล็กอายุยังน้อยหรือมีอุปสรรคมากมายหากเรามีความตั้งใจความกล้าหาญและความรักเราก็สามารถเปลี่ยนชีวิตของตัวเองและคนรอบข้างได้ และในที่สุดมีนเด็กหญิงตัวเล็กๆแต่หัวใจยิ่งใหญ่ยังคงเดินหน้าต่อไปด้วยความหวังความรักและความฝันที่ไม่สิ้นสุดเธอพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าแม้ตัวเล็กก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้จริงๆนี่คือเรื่องราวของเด็กหญิงวัย แปด ปีผู้กล้าหาญผู้ที่ไม่เพียงช่วยแม่ของเธอแต่ยังสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคนรอบตัวและพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าแรงบันดาลใจความมุ่งมั่นและความรักสามารถเปลี่ยนชีวิตได้ตลอดไอ